สวัสดีจ้า พบกับช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียงนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยจ้า ฝนตกแล้ว เมื่อเช้าตกแรงมากค่ะ ตอนนี้เริ่มเบาแล้วเนาะ เมื่อวานยายอ้วนถ่ายไม่ทันเนาะ มาอย่างพายุเลยโห บ้านนี่ก็พือแบบสุดๆไปเลย แต่ว่าฝนตกนิดเดียวนะเมื่อวาน แต่วันนี้ฝนตกเยอะมาก ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยค่ะ ยังไม่หยุดเลย ตอนนี้ก็เริ่มเบาลงนะ จะดูต้นไม้ สดชื่นหมดเลยอะ่ะ ดูดิ โอ้เห็นแล้วชื่นใจมะม่วงนี้อ้วนก็ คงไม่ตายเพิ่มแล้วล่ะ <laughs> ดู มะกอกยายอ้วนก็เหี่ยวแล้ว ถึงรดน้ำมันก็ไม่เหมือนน้ำฝนเนาะ พอเขาได้น้ำฝนก็ จะดีนิดนึงค่ะ ดีใจเป็ดก็ คงจะรอดแล้วล่ะ ดูสถานการณ์แล้ว จากวันที่ยายอ้วนถ่ายให้ดูที่ว่าเป็ดตายนะ เขาก็มีตายเพิ่มอีกสองตัวนะจากวันนั้นนะแต่ว่ายายอ้วนไม่ได้ถ่ายเนาะ แล้วก็ มีเขาฟักออกมาใหม่อีกยี่สิบกว่าตัว ยายอ้วนก็ไม่ได้ถ่ายเหมือนกันเนาะ มาถ่ายให้ดู ดีใจกับยายอ้วนหน่อยจ้า <laughs> ดูต้นฝรั่งยายอ้วนน่ะกำลังแบบ ลูกเยอะมากเดี๋ยวซูมดูจะเห็นไหมเอ่ย จะเห็นไหมเอ่ย ไม่เห็นเนาะ มันอยู่ไกลอยู่ไอ้อ้วน ไม่ออกไปแล้วค่ะเปียกเดี๋ยวกล้องเปียกด้วยนะ <laughs> มาถ่ายบรรยากาศให้ดูจ้า ดูต้นไม้ก็สดชื่นขึ้นมาทันตาเลยนะตกเมื่อวานนี้นิดนึง แล้วตกวันนี้เยอะเลย เนี่ย น้ำขังอ่ะน้ำเริ่มขังเลย คือถ้าปกติถ้าตกน้อยนะน้ำเขาก็จะแห้งไปเลยเนาะตกไปแล้วก็ก็ดูดซับไปเลยเนาะ แต่วันนี้ก็ถือว่า โอเคเลย โคตรดีใจเลยค่ะวันนี้น่าจะตกทั้งวันเลยนะยายอ้วนว่านะ ดีใจมาก แล้วก็น้องที่เขาอยู่ระยองนะที่ที่เขาบอกว่าเขาซื้อน้ำ ซื้อน้ำรดต้นทุเรียนวันนี้เขาพิมพ์มาบอกแต่เช้าเลยพี่บ้านหนูฝนตกแล้ว โอ้ดีใจมากเลยไม่ต้องซื้อน้ำแล้วหนูซื้อน้ำวันหนึ่งตกสี่พันเนี่ยมันบอก เพื่อเลี้ยงต้นไม่ให้มันตายเพราะเราดูแลมานานนะเขาว่านะ ลูกผลผลิตก็ยังพอได้อยู่มีร่วงบ้างเขาว่าโทรมาบอกแต่เช้าเลยก็ ต่างคนต่างดีใจเราก็ดีใจเขาก็ดีใจเนาะ โอ้ยว่าบอก ดีใจด้วยเขาก็บอกดีใจด้วยนะเขาว่างั้น <laughs> ดูต้นมะกอกยายอ้วน เดี๋ยว ซูมให้ดูมะกอกเห็นไหมคะ ดูมะกอกมะกอกออกลูกเพียบเลยค่ะ เต็มเลยหนุนข้างบนหนุน เนี่ยค่ะเห็นไหม แต่ว่าเขาจะลูกเขาจะนิ่มเฉยเลย เป็นเพราะว่า เขาน้ำน้ำเขาได้น้ำไม่ทั่วเนาะแต่ตอนนี้สดชื่นแล้วจ้ะ อ้วนก็มาอัปเดตให้ดูค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะดีใจค่ะ ดีใจว่าฝนตก <laughs> คลิปนี้ก็ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ้วนหน่อยนะจ๊ะ เสียงฟ้ามาแล้ว สวัสดีจ้า